So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงโหมดใหม่นะครับโหมด Mirror World จะเป็นโหมดที่ค่อนข้างสนุกนะ เป็นอีกโหมดหนึ่งที่เอาไว้ปั๊ม kill ได้ดี คือใครที่มี K D ต่ำๆและอยากจะปั้น K D ให้สูงๆ ก็มาปั๊มในโหมดนี้ได้เลยนะครับ และอย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูทางด้านของ gameplay ของ map นี้นะครับ มีอยู่ สี่ เกาะด้วยกันนะครับ และรวมถึงทางด้านของแคมป์ต่างๆ นานาด้วยเนาะ ซึ่งจะแบ่งอยู่เป็น สาม อย่างหลักๆนะครับแคมป์เล็ก Champion Island แล้วก็ Nimbus Island นะครับ ซึ่ง Nimbus Island ก็คือเกาะสีเหลืองๆที่เพื่อนเห็นใน map เลยนะครับ และมันก็จะผ่านลานเครื่องบินแทบจะทุกรอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอยู่จำนวนอยู่ สอง เกาะเหมือนกัน ซึ่ง สอง เกาะนี้ครับก็คือจะเป็นเกาะที่เพื่อนสามารถลงไปแล้วก็ไปนัวได้อย่างเมามันโดยที่ไม่ต้องสนใจเลยครับว่าเพื่อนๆจะน็อกหรือตายหรือเปล่านะครับ เพราะบนเกาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคลิปตัวอย่างเลยนะครับ ว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นยังไงนะครับ จะตายจะน็อกจะอะไรก็ช่างนะครับ เพื่อนๆจะไม่ตายใน map แบบนั้น และเพื่อนๆก็จะไปเกิดใหม่ใต้เกาะหรือก็คือโดดใหม่อีกรอบหนึ่งใต้เกาะที่เราอยู่ณตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย และอีกข้อดีหนึ่งของการที่เรามาฟาร์มบนนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราฟาร์มเสร็จแล้ว เราชนะเรามีของอะไรก็ตาม เราสามารถเอาไปติดตัวกับเราได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆลงเกาะแล้วแล้วแบบเอ้ยไม่อยากอยู่ต่อแล้วแบบอยากลง เพื่อนๆก็สามารถกระโดดลงได้ทันทีนะครับ กระโดดลงได้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องห่วงเลยครับว่าเราจะตายหรือเปล่า การกระโดดลงก็คือการออกจากเกาะแบบเร็วกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าโดดออกจากเกาะแล้วเราสามารถมีเกิดใหม่ได้นะครับ ออกจากเกาะแล้วเกิดใหม่เราจะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะหายไปทันทีนะครับ เราไม่สามารถอยู่บนเกาะได้ตลอดนะครับ เกาะมันจะมีอายุของมันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนดูใต้ map ฝั่งขวามือนะครับ ระยะเวลานะครับว่าเกาะจะหายไปเมื่อไหร่ ก็เอาสรุปโดยสั้นๆนะครับสำหรับ Nimbus Island นะครับ ข้อดีหลักๆเลยก็คือของเยอะมากแน่นมาก ของแต่งอาจจะหายากหน่อย และสามารถฟาร์ม kill ได้ค่อนข้างดีทุกๆ kill ที่เราได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่การฆ่าศัตรูและจัดการออกจากเกมได้ทันที เราก็จะได้ kill ไปด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็อย่าลืม add ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืม add ด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ และถัดมานะครับอีกเกาะหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของเกาะ Champion Island นะครับ ซึ่งเป็นเกาะที่จะไม่สามารถขึ้นได้ทันที จะต้องรอก่อนนะครับสักระยะหนึ่งจนกว่ามันจะเกิด แต่พอเกิดแล้วเพื่อนๆสามารถไปที่จุดวาร์ปได้เลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นจุดที่ทำให้เพื่อนๆลอยขึ้นไปบนเกาะ Champion Island นะครับ ซึ่งพอเราไปถึงจุดวาร์ปแล้วเราขึ้นตัววาร์ปนะครับ
เจอไหม
ไม่มีใครสามารถฆ่าเราได้นะ ผมเคยลองนะครับระหว่างที่เราลอยขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนก็ได้ไม่เจอผมก็
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะโดนยิงนะ พอเราลอยขึ้นไปปุ๊บเราก็จะสุ่มตัวละครแอล
อุ้ยเสียงปืนขึ้นดัง
แอล มาสักตัวหนึ่งนะครับและแต่ละตัวก็มีสกิลและอาวุธที่ต่างกันไปนะครับ
อยู่ห่างนะแต่แบบได้ยินดังมากอะ
และทุกตัวละครนะครับก็จะมีทางด้านของ
สี่คน
Ultimate หรือสกิลที่สามารถใช้ได้ด้วยนะ
ข้างหน้าอีกหนึ่ง
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเก๋เหมือนกัน เก๋เหมือนกันนะครับ แต่ละตัวละครมีความเก่งที่ต่างกันไป และมีลูกเล่นที่ต่างกันไป อันนี้เราก็อาจจะต้องไปทดลองเอาเองนะครับ แต่ในทางด้านของเกาะ Champion Island นี้นะครับ ก็จะมีทางด้านของเหรียญ Hex Crystal ให้เราเก็บกันด้วยนะครับและถ้าเกิดเราฆ่าฮีโร่ตัวไหนได้
คนหรือเปล่าเนี่ย
เราก็จะได้ Hex Crystal มาอีกด้วยนะ และเหรียญ Hex Crystal นี้นะครับ ก็สามารถเอาไปใช้แลกซื้อของได้เหมือนกับกิจกรรมครั้งก่อนเลยนะครับ สามารถเอาไปซื้อ A ดับเกาะอะไรก็ว่าไปซื้อได้หมดเลยบอกเลยว่าโคตรดีนะครับดีมากและสนุกมากๆนะครับ
โอ้ยเยอะมากพี่สี่ตัวเลยอะ
และโหมดนี้ก็ยังมีโล่อยู่เหมือนเดิมนะครับ และโล่ในครั้งนี้ก็ใหญ่และกว้างกว่าเดิมอีกด้วยบอกเลยว่าโคตรฟินนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆโดนกำจัดบนเกาะนี้เพื่อนๆก็จะเกิดใหม่ใต้เกาะนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือโดดลงเหมือนเดิมเลย แต่ข้อเสียหลักๆเลยนะ
เออ
เราจะไม่ค่อยรู้นะครับว่าเราจะโดดลงตรงไหน
ผมตายละ ผมฆ่าได้หนึ่งตัว
และบางทีเราอาจจะไม่มีรถเล่นและบางทีเราอาจจะอยู่กลาง
แล้วคือเลือดมันไม่เต็มหลอดแล้วฝนยิงมันตลอด
ทะเลหรือกลางป่าก็ได้นะครับ
แย่แล้ว
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบจริงๆก็ไม่เป็นไรนะ เราก็สามารถไปเล่นโหมดคลาสสิกปกติได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นตัว highlight เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนได้ดูกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงเนาะ
ฝั่งนู้นทำไมมันยิงกันว่า
รถที่ไม่ได้
เขาเด๋ออะไรวะ
ผมซ้ำหนึ่ง
ไม่ลองหน่อยรถ
มาจะเดินทางไหนก่อนจะได้เดินทางเดียวกันมา
คุณเปล่า
จะได้ซับกันได้
อืมสโมกิ้ง
มา
มีรถกันใช่ป่ะสามคนอ่ะ
ผมขโมยไปหนึ่ง
แต่งม
หน้าฝนตัว
ผมกำลังไปช่วยพี่ฝน
รถอะไรมาจากไหน
พี่ฝนระวังขวามือพี่นะ
เฮียกับพี่เต็มเลย
ครับโอเคครับเดี๋ยวกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
พี่เมย์อยู่ไหนวะ
กำลังไปช่วยพี่เมย์ครับ
ออกไปออกมาผมอยู่คนเดียว
พี่เมย์เบอร์อะไรอะ
เหลือตัวหนึ่งมั้ง
เบอร์หนึ่งครับ
เหลือตัวหนึ่งตรงนี้
เอาผมสองตัว
ไว้
เข้ามาข้างหลังยิงฟรีเลย
หน้าฝนมีเฉย
ต้องผมสองตัวเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ น็อกพี่
เออสวยยิงฟรีตรงนั้นอ่ะ
หนึ่งนะโอ้ยเลือดไม่เต็มแฮะ
เฮ้ย
ไอ้เชือกไล่อยู่อ่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่หน้าเบอร์สี่เลยเหรอ
อุ้ยช่วยได้ป่ะฮะ
เชียละ
ได้มาแล้ว
เชียละ
ผมยิงเพื่อนมันน็อกอ่ะ
โอ้โหลาก
น็อกหนึ่งน็อกอีกหนึ่ง
ไปไกลซะด้วย
โอ้โหแล้วลงโรงเรียนด้วย
หน้าฝนนี่เต็มเลย
ครับผม
มีอีกเหรอ
นี่นี่นี่
ถามมัน จ็บอยู่
เหมือนผมได้ยินเสียงฝั่งนี้นะ
หมดยัง
ยังยังดาวอยู่ฝนโลนะ
น็อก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 
ฝนโล
ยังน็อกอยู่นะฮะ
ตรงไหนอะ
วิ่งหนีวะ อ่ะ
เขาวิ่งหนีข้างหน้าข้างข้างหน้าผม
เขาวิ่งหนี อ่านี่ไง เฮ้ย อยู่บนหัวฝนเลย
อีกตัวอยู่บนหัวใช่ไหมครับ
โอ้ย
หรือเปล่า
ใครวะนั่น
สวยครับน่าจะ
เหมือนเขาไม่มีปืน
ย้ำว่าน่าจะนะครับเอ้ยยังมีอีกยังมี
ไม่ไม่อีก
ยังมียังมี
อีกยังมีอีก ข้างหน้าผม
ยา พี่ยิงเหรอ
อืมพี่ยิงกับมันอยู่เนี่ยสองตัว
อ้าว ขึ้นไปข้างบนกัน
อะ
เอ้ามัน
แล้วเหรอ
มันอยู่ไหน
วิ่งหนีหนูอ่ะ
ยิงตายไปแล้วตัวหนึ่ง
ผมมันอยู่กับผม ตรงนี้ตรงนี้ช่วยยิงครับช่วยยิงช่วยยิงอยู่สวยครับ
ตายแล้วตายแล้ว
ระวังบอสข้างหลังครับบอสข้างหลังบอสข้างหลัง พี่แม่ มันเจ็บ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  สวยมีอีกมีอีกมีอีกครับ เมื่อกี้เหมือนได้ยินอยู่แถวนี้นะนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฮะ
นู่นนู่น
เฮ้ยตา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 ย ตาย
หาทางขึ้นไม่เจอเลย
ใจเย็นนะแป๊บนึงนะหายาก่อน
เย้ขึ้นแล้ว
เลยว่ะ เฮ้ยมันจะตายนะมันจะตายนะ
ตายหนึ่งครับ โอ้ยมีตั้งมีขวามือเยอะมากขวาขวามือเยอะมากขวามือเยอะมาก
ฝนชาร์จฝนชาร์จ ฝนชาร์จฝนชาร์จ
ตามอยู่ตามอยู่
โอ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมากผมต้องฮิวอ่ะ
มันยิงเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งนะ
ตายตาย
เฮ้ยผมโดนล่าชิบหายละ
มานี่มานี่มานี่
แต
เอ่า